กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปแนวทางการกรอกโค้ดแคมเปญ สามจุดห้า นะครับผมเพื่อรับของรางวัลมากมายครับ ซึ่งโค้ดตรงส่วนนี้ใช้ได้แค่ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้กรอกก็รีบไปกรอกเลยนะครับ โดยจะมีระบบครับผมทั้งหมด สอง ระบบก็คือระบบ iOS กับ Android นะครับ โดยผมจะแนะนำทั้ง สอง ระบบเลยนะ โดยอย่างแรกครับผมก็ขอแนะนำในส่วนของระบบของ Android ก่อนนะครับนะ โดย Android ครับผมหลักๆก็คือเมื่อเราเข้ามาที่ในส่วนของหน้าต่างเกมตรงส่วนนี้ปุ๊บนะครับนะ ให้เราครับผมไปที่ในส่วนของ Option นะครับผมด้านขวาบนตรงส่วนนี้ครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมเลือกในส่วนของบัญชีนะ จากนั้นครับผมเลือกคำสั่งคำว่าคูปองนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับนี่นะ จากนั้นครับผมกดทำต่อไปนะ และก็นำโค้ดครับผมที่อยู่ด้านล่างใต้ description นะครับผมตรงส่วนนี้นะ เอามากรอกตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับนะโดยโค้ดครับผมนะก็จะมีตอนนี้ครับผมทั้งหมดนะทั้งหมดคือ สี่ โค้ดนะครับนะก็ไปรับได้เลยนะครับ มีตั้งแต่ใบรายงานนะครับผมดิสนะครับผมสูตรอัปเกรด skill และก็เพชรนะครับนะยังไงก็อย่าลืมนะครับใช้ได้แท้ถึงวันที่ แปด นี้เท่านั้นนะครับ มาต่อกันครับในส่วนของระบบของ iOS นะครับนะโดย iOS ครับผมให้กดลิงก์คลิกอ่าลิงก์นะครับผมนะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Nexon นะครับนะในส่วนของการใช้แลกคูปองทันที ให้เราครับครับผมทำการกดเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการนะครับผมนะใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ตามนั้นไป ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนไทยด้วยกันจะเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ อ่าจากนั้นครับผมก็ให้กรอกในส่วนของหมายเลขสมาชิกนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการหารหัสสมาชิกนิดนึงครับผมโดยการที่กดไปที่คำสั่ง Option หรือเมนูด้านขวาบนเหมือนเดิม กดเข้าไปครับนะและเลือกคำสั่งบัญชี และเลือกคำสั่งในส่วนของฝ่ายบริการลูกค้านะครับผมเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นรหัสนะครับผมนะของอ่าเราทันทีนะ ก็ให้ทำการกดคัดลอกครับผมตัวส่วนนี้ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าจอเมนูหลักของเราตัวส่วนนี้ แล้วก็ทำการครับผมใส่รหัสสมาชิกนะครับผมแล้วก็กรอกรหัสคูปองนะครับผมนะ แล้วก็กดแลกใช้ครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะว่ารหัสตัวส่วนนี้สามารถใช้ได้แค่ถึงวันที่ แปด เท่านั้นนะครับนะยังไงใครที่ยังไม่กรอกครับผมก็รีบไปกรอกได้เลยครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ